ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมนะ วันนี้นะผมเรามาอยู่ในเกม Fruit Tiles Match นะทุกคนเกมนี้ก็สามารถหาเงินเข้า True Money Wallet เนาะ แต่ช่วงการถอนเงินนะทุกคน มันช่วงนี้นะทุกคนถอนเงิน10 บาทนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน รูปถุงเงินตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปเนาะ เดี๋ยวผมตัดโฆษณาออกก่อน ตรงนี้นะทุกคน10 บาทคือผมถอนไปแล้วนะทุกคนมันก็เข้านะทุกคนนี่ประวัติการแลกเนาะ ก็เข้าสำเร็จนะทุกคน แต่ส่วนที่มันมีปัญหานะทุกคน50 บาทตรงนี้เนาะเนี่ย50 บาทตรงนี้คือตอนนี้มันมีปัญหาอยู่นะทุกคน คือระบบมันกำลังแก้นะทุกคนคือว่ามันก็เป็นแอปมาใหม่ด้วยนะทุกคนมันก็อาจจะมีการบั๊กเกิดขึ้นประมาณนี้เนาะ เกมนี้ก็น่าจะมันถอนได้จริงนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันกับไทเดลี่นะทุกคนตรงนี้นี่ ให้กรอกเบอร์ True Money Wallet เนาะแล้วก็มีตรงนี้เป็นการเติมค่าโทรนะทุกคน20 บาท100 บาท200 บาท300 บาท500 บาทแล้วก็ 1,000 บาทเนาะเนี่ยมีทุกระบบเลยนะทุกคนถ้าใครชอบเนาะ ระบบการถอนเงินมันก็ส่วนมากเขาจะ ถอนเป็น wallet นะทุกคน แล้วก็ใครสนใจเกมนี้นะทุกคนผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะทุกคน ส่วนการเล่นเกมนะทุกคนมันก็ให้เล่น ตรงนี้นะทุกคนมันจะเป็นเกมผสมผลไม้เนาะ แล้วก็มีการเช็คอินนะทุกคนตรงนี้เช็คอิน เนี่ย เช็คอินผมก็เช็คอินไปได้3 วันแล้วนะทุกคนโอเคตรงนี้ แล้วก็มีวงล้อนะทุกคนตรงนี้ วงล้อตรงนี้จะหมุนได้10 ครั้งต่อวันนะทุกคน จำไม่ผิดแล้วหมุนไปนะทุกคนแล้วก็มันก็จะให้ดูโฆษณาเนาะแต่ว่ามันได้เพชรเยอะจริงนะทุกคนมันได้เพชรเยอะนะแล้วก็ระบบของการเชิญเพื่อนตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ เชิญเพื่อนมาเล่นนะทุกคนก็ให้เราแชร์ไปที่เฟซที่ไลน์ก็ได้นะทุกคนผมเชิญมา8 คนได้17 บาทเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่ามัน ให้กี่บาทถึงถอนในส่วนนี้ได้นะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะผมยังไม่เคยถอนนะทุกคนเกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นมาแค่วันเดียวเนาะ ประมาณนี้นะทุกคนส่วนการเล่นเกมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเกมดีกว่าเนาะสักเกมเนาะ มันจะให้เราผสมผลไม้นะทุกคนประมาณนี้ ให้ได้3 ผลนะทุกคนในการเล่นเกม ไปให้เร็วเลยมันก็เล่นง่ายดีนะทุกคน ผมชอบตรงที่มันให้เพชรเยอะนี่แหละมันได้ถอนเร็วนะทุกคน แล้วก็เริ่มบอกนะทุกคนตรงนี้ด้วยนะ ตรงเนี่ยที่เป็นรูป แมวนะทุกคน ตรงนี้มันจะ50,000มันจะอัพ50,000แล้วก็เปลี่ยนเหรียญทองตรงนี้ไปเป็นเพชรนะทุกคนเพื่อเอาเพชรไปถอนเงินประมาณนี้เลยนะทุกคนมันจะ ได้ 2,000 เพชรบ้างได้ 20,000 เพชรบ้างนะทุกคนประมาณนี้ในส่วนของตรงนี้นะทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะเล่นเกมต่อให้จบเลยนะทุกคน เราก็ผสมไปเรื่อยๆนะทุกคน ให้ได้3ผล สีฟ้า สีม่วง สีแดง สีเขียว ม่วง แดง โอเค จบ แล้วมันก็จะมี ตัวหมุนวงล้อ มันเป็นสปินนะทุกคน ว่าเราจะได้รับเพชรหรือได้รับคอยเนาะ ประมาณนี้ มันก็จะทำการสุ่ม ได้ 8,000 นะทุกคน เราก็จะกดรับ มันจะให้ดูโฆษณานะทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะตัดโฆษณาทิ้งไปนะทุกคน เหมือนเดิม พอเราดูโฆษณาจบนะทุกคน มันก็จะขึ้นในหน้านี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้าหลักแล้วนะทุกคน โอเค ฟังก์ชันต่างๆ ส่วนมากก็มีประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใครชอบเกมนี้นะผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย